กองทัพรัสเซียโจมตีดนิปรอประเทศยูเครนโดยการใช้มิสไซล์อิสคลันเดอร์ส่งผลให้มีประชาชนชาวยูเครนเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 24 มิถุนายน 2025 ในช่วงสายๆของวันนี้ครับ มีรายงานว่ากองทัพรัสเซียได้ใช้มิสไซล์ชนิดอิสคลันเดอร์ M จำนวน 4 ลูก โจมตีเข้าไปยังเมืองดนิปรอ ส่งผลให้อาคารบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างได้รับความเสียหายหลายหลัง แหล่งข่าวของยูเครนได้รายงานว่าโรงเรียน 14 แห่งได้รับความเสียหายจากการที่รัสเซียโจมตีเข้าใส่ดนิปรอในวันนี้ครับ และในขณะที่รถไฟเส้นทางโอเดซาดนิปรอกำลังให้บริการประชาชน กองทัพรัสเซียได้โจมตีเข้าใส่รถไฟสายโอเดซาดนิปรอด้วยครับ ส่งผลให้รถไฟขบวนนี้ได้รับความเสียหาย และมีประชาชนชาวยูเครนที่นั่งอยู่บนรถไฟได้รับบาดเจ็บด้วย ทางด้านประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ของยูเครนได้ออกมากล่าวแถลงการถึงเหตุการณ์ดังกล่าวว่า ในจังหวัดดนิปรอ การให้ความช่วยเหลือต่อประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการที่รัสเซียโจมตีโดยการใช้บอลลิสติกมิสไซล์ จนถึงเวลานี้มีรายงานว่าประชาชนชาวยูเครนได้รับบาดเจ็บมากกว่า 160 คน และประชาชนชาวยูเครนเสียชีวิต 11 ราย กำลังดำเนินการเคลียร์ซากอาคาร มีการพบผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ได้กล่าวแสดงความเสียใจกับญาติมิตรพี่น้องของผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ และยังได้บอกว่าในวันนี้เองกองทัพรัสเซียได้ทำการโจมตี โครงสร้างพื้นฐานของพลเรือน เช่น บ้าน โรงเรียน หรือแม้กระทั่งรถไฟ บนรถไฟนั้นมีผู้โดยสารมากกว่า 500 คนบนรถไฟในระหว่างที่กองทัพรัสเซียได้ใช้บอลลิสติกมิสไซล์โจมตี โบกี้รถไฟ 5 โบกี้ถูกโจมตีได้รับความเสียหาย ไม่มีใครเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว แต่ว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บ และทุกคนที่ได้รับบาดเจ็บนั้นได้รับการดูแลรักษาปฐมพยาบาลเบื้องต้น เซเลนสกี้ได้บอกว่ารัสเซียไม่มีความสามารถในการที่จะผลิตบอลลิสติกมิสไซล์โดยปราศจากชิ้นส่วนจากต่างประเทศ และรัสเซียจะไม่สามารถผลิตอาวุธชนิดต่างๆได้ โดยปราศจากชิ้นส่วนและอุปกรณ์ สิ่งนี้ก็เป็นการที่รัสเซียนำเข้าจากต่างประเทศครับ ถ้ารัสเซียไม่มีชิ้นส่วนหรือว่าอุปกรณ์ที่นำไปประกอบเป็นอาวุธ ซึ่งนำเข้าจากต่างประเทศรัสเซียก็คงไม่สามารถผลิตอาวุธชนิดต่างๆได้ ดังนั้น โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนจึงได้มีการเรียกร้องให้เพิ่มการคว่ำบาตรต่อรัสเซีย เซเลนสกี้ยังได้กล่าวด้วยว่าเรารู้ว่าเราต่อสู้เพื่ออะไร เป็นการต่อสู้เพื่อปกป้องชีวิต ส่วนรัสเซียนั้นก็เป็นที่รับรู้อย่างชัดเจนว่า รัสเซีย กำลังทำสงครามต่อไป และทำลายชีวิตรวมทั้งทำลายแผ่นดินของประชาชน เซเลนสกี้ได้บอกว่านี่ไม่ใช่เป็นการต่อสู้เพื่อที่จะเลือกข้าง แต่ว่าถ้าอยู่กับยูเครนนั้น ก็เป็นการช่วยปกป้องชีวิตเซเลนสกี้ได้กล่าวขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือยูเครน และในช่วงเวลานี้ ยูเครนกำลังทำทุกสิ่งในการจัดเตรียมเพื่อสนับสนุนประชาชนชาวยูเครนและสนับสนุนประเทศยูเครน ในขณะนี้โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้กำลังอยู่ต่างประเทศครับ ซึ่งในวันนี้ 24 มิถุนายน 2025 โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้เข้าร่วมประชุมเนโต ซึ่งการที่โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ได้ไปเข้าร่วมประชุมนั้น เนื่องจากว่าได้รับคำเชิญจากมาร์ค รูเต้ นอกจากนี้เซเลนสกี้ยังได้พบกับตัวแทนจากพันธมิตรหลายประเทศครับ ซึ่งก็จะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับแนวทางในการสนับสนุนยูเครนและการปกป้องยูเครน ล่าสุดมีรายงานว่าประชาชนชาวยูเครนได้รับบาดเจ็บมากกว่า 200 คน และพบว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น เป็น 17 รายจากการที่กองทัพรัสเซียได้ใช้บอลลิสติกมิสไซล์ชนิดอิสคลานเดอร์เข้าทำการโจมตีเมืองดนิปรอประเทศยูเครน สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการปกป้องชีวิตประชาชนชาวยูเครนนั่นก็คือยูเครน มีความจำเป็นที่จะต้องหาระบบป้องกันมิสไซล์ โดยเฉพาะมิสไซล์ชนิดอิสคลานเดอร์ ซึ่งส่วนมากแล้วเมื่อรัสเซียใช้ในการโจมตีเข้าไปยังยูเครน มิสไซล์ชนิดอิสคลานเดอร์ของรัสเซียนั้นดูเหมือนว่าระบบต้านมิสไซล์ระบบต่อต้านอากาศยาน ค่อนข้างที่จะสามารถสกัดกั้นได้ยากครับ เนื่องจากมิสไซล์ชนิดนี้ ค่อนข้างที่จะยากในการสกัดกั้นดังนั้นยูเครน จึงได้ ดำเนินการมองหาพื้นที่แนวหลังซึ่ง มองหาฐานปล่อยมิสไซล์ของรัสเซียเพื่อที่จะเข้าทำการโจมตีหรือไม่ก็เข้าทำการโจมตีคลังมิสไซล์ ภาพที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้เป็นภาพ ครอบครัวหนึ่งที่ได้ใช้บริการรถไฟสายดนิปรอโอเดซา และถูกกองทัพรัสเซียโจมตีในช่วงสายๆของวันนี้ครับ ตามคำแถลงการจากโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ได้รายงานว่า ประชาชนชาวยูเครนได้ใช้รถไฟสายดนิปรอโอเดซามากกว่า 500 คน แต่ว่าเมื่อกองทัพรัสเซียโจมตีทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บแต่ว่าไม่มีใครเสียชีวิต จุดที่ประชาชนชาวยูเครนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต คาดว่าคงจะเป็นการที่รัสเซียโจมตีเข้าใส่ อาคารที่พักอาศัย รวมทั้ง โครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนเช่นโรงเรียน และอาคารสำนักงานบริหารในดนิปรอ นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงสายๆของวันนี้ 24 มิถุนายน 2025 ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ